สวัสดีค่ะ วันนี้ติดลบ3องศานะคะ วันนี้น้ำจะมาพาดูต้นไม้ที่บ้านค่ะ <laughs> ว่ามันมีสภาพเป็นยังไงคะ ใครที่แบบอยู่เมืองร้อนนะคะ ก็จะรู้สึกว่ามันโอ้ นะหนาวได้ขนาดนี้นะ <laughs> บางคนที่อยู่เมืองหนาวแล้วก็ไม่น่าจะแปลกใจอะไรนะคะ ว่ามันหนาวขนาดไหน อันนี้ยังไม่ อันนี้ถ้าเทียบกับนอร์เวย์หรือทางเหนือนู้นก็คงจะ จิบจิบนะ <laughs> ส่วนน้ำเองก็วันนี้หนาวนะคะ ไม่ได้เมคอัพอะไรนะ ก็มาดูต้นไม้กันเลยแล้วกันค่ะ อันนี้เป็นต้นสมุนไพรนะคะ ที่เขาเอาไว้ทำ แบบ ยังไงอะทอดกับเนื้อค่ะ Braten นะคะ นี่ ดู มันเป็นอย่างนี้ <laughs> หอมนะคะ คล้ายๆกับ อะไรอะ ลาเวนเดอร์อะไรพวกนั้นแหละค่ะ แต่วันนี้กินเป็นพันธุ์ที่กินได้นะ น้ำก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะ ตรงนู้น ตรงนี้น้ำเคยทำสวนผักนะคะ ก็น้ำเขี่ยดินเอาไว้แล้ว เมื่อกี้เอาขยะเปียกมาทิ้ง แล้วแบบนะ ขุดไม่ลงเลยค่ะ เป็น น้ำแข็ง ดินเป็นน้ำแข็งนะคะ ขุดไม่ลง ขุดได้แต่ขุดยากหน่อย นี่ อันนี้คือ น้ำเอาต้นสนนะคะ มาไว้ ดู <laughs> น้ำห่อไอ้ตะไคร้ไว้นะคะ ไม่รู้ว่าจะรอดไหม นะ นี่ ดูต้นไม้เป็นแบบนี้หมดเลยนะคะ <laughs> นี่ดู นี่ นะ ดู น้ำทำกุหลาบไว้นะคะ แล้วทีนี้มัน แบบคือว่า น้ำเองอะค่ะ คือไม่มีที่ห่อกุหลาบนะคะ ห่อให้มัน กันฝนกันหนาวอะค่ะ น้ำก็เลยเอาถุงมาห่อ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ที่น้ำคลุมไว้นะคะ ไม้ตาย อันนี้กระเทียมค่ะ เห็นกระเทียมไหม นี่ น้ำห่อกระเทียม น้ำได้กระเทียมมาจากเพื่อนบ้านค่ะ อันนี้นะ กระเทียมเพื่อนบ้านเขาเห็นมันเป็นแบบเหมือนเชื้อราดำๆอะ แต่มันไม่ใช่เนาะ บ้านเราก็คือยังแกะเปลือกข้างนอกออกแล้วก็กินได้นะ อันนี้ก็พอเห็นเขาทิ้งก็เลยจับออกมา แล้วก็มาหยอดใส่ดินไว้แล้วมันขึ้น ส่วนอันนี้ก็กุหลาบค่ะ โอ้แข็ง แข็ง อันนี้น้ำ น้ำไอผสมดินไว้นะคะ กับ พวกเศษอาหาร นี่ไง นี่ไง มันมาแล้ว นะ นี่ ตายแล้ว เดี๋ยวต้องโดนว่าแน่ ไม่รู้ตัวอะไรมันมากัดกินนะคะเนี่ย ต้องห่อดีๆ ดูมันแข็งมากเลย โอ้ ส้มโอ ส้มโอ อันนั้นเป็นถุงกาแฟนะคะ ตรงนี้ที่น้ำเหยียบนี่น้ำใส่ไอ้ อะไรอะต้นหอม หัวหอมเอาไว้ นะคะ ปกติน้ำมาเหยียบแล้วแบบไม่ได้เลยนะคะ ตรงนี้ คือแบบ มัน เหนียวมากอะค่ะ ดิน เอาใส่ในนี้ไว้แล้วกัน ได้ไหม มันจะแอบมากินไหม กลัวหนู นี่ น้ำจะให้ดูนะคะ อันนี้คือน้ำห่อกุหลาบไว้ กุหลาบแบบว่าที่น้ำห่อไว้อะค่ะ ดู ไอ้นี่ที่น้ำไม่ได้ห่อ นี่ แบบนี้เลยนะคะ กุหลาบมีหนาม นะ ใครมาจับระวัง โดนแทง <laughs> อันนี้น้ำห่อไว้ แต่ข้างในก็อาจจะไม่รอดเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามันหนาวมาก น้ำเปิดดูแล้วมันเป็นแบบ เหมือน น้ำแข็งเกาะ นี่ แต่ปกติคนที่นี่เขาบอกว่ามันรอดนะ นี่ นะคะ แข็งไหม แข็งอยู่นะ ทนไม่ได้ค่ะ เนี่ย ใบแข็งเลย ไม่รอด แต่ว่ากิ่งน่าจะรอดนะคะ อันนี้ต้นอะไรให้ทุกคนถ่าย สวยไหมคะ โอ้ย ลูกแม่ เห็นไหมคะ ต้นอะไร ต้นไผ่ค่ะ อ๋อ นะ รั้วนะคะ เป็นน้ำแข็งหมดเป็นสีขาวสวยนะคะ ขาวโพลน นี่คือหมู่บ้านน้ำค่ะ นะ นี่คือบ้านน้ำ คือ ซื้อบ้านมือสองนะคะ หลังคาก็ จะดำๆหน่อย ออกดำๆนะ แต่พื้นที่เยอะค่ะ ที่เยอรมันนี่ถือว่าถ้าเกิดว่าได้บ้านนี่ มือสองก็บุญแล้ว <laughs> หาซื้อยากมากค่ะ แล้วก็ที่เยอรมันนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะซื้อบ้านเนี่ย คือต่อแถวคนซื้อเยอะมาก แล้วนะจะบอกว่าคนเยอรมันน่ะ ไม่ค่อยซื้อเท่าไหร่นะคะ เหมือนที่น้ำประกาศเห็นเขามาดูนะ ส่วนมากจะเป็นพวกตุรกีพวกอะไรเงี้ยค่ะ เข้ามาดู กันเยอะ ที่เขามาซื้อบ้านนะคะ นี่ข้างบ้านน้ำก็ขาย บ้านเขารู้สึกว่าจะสวยดีอยู่นะคะ ขายอยู่ ประมาณเกือบ300,000 ยูโร แต่ว่าเหมือนประกาศนานแล้วค่ะ แต่บ้านน้ำนี่ อย่างนี้นะคะ น้ำจะบอกให้เป็นผาลึกๆอย่างนี้นะคะ เนี่ยบ้านน้ำอะประกาศขายแค่ อาทิตย์กว่าๆขายได้ แล้วคนมาดูเยอะมาก เนี่ย อันนี้คือน้ำทำสวนไว้นะคะ คือไม่รู้จะเอาทำยังไงแล้วอะ ไม้เห็นนั่นเป็นต้น องุ่นนะคะ แล้วนี้ต้นวอลนัทค่ะ แต่ก่อนแบบเป็นป่าหมดเลยนะคะ ตรงนี้ น้ำมาทำ แล้วนี่ สวนครัวน้ำค่ะ ดูมันหนาวมาก ต้นอันนี้น้ำไปเลย ต้นผักชีนะคะ ผักในนี้ตายหมดแล้ว ตาย ดูน้ำซื้อพริกมา ต้นละประมาณเกือบ400ค่ะ เอามาไว้ตรงนี้ แล้วมันหิมะตก ตายเลย ไม่ลองก็ไม่รู้เนาะ ไม้ ตรงนี้น้ำว่าจะทำเป็นระเบียง เป็นแบบว่าเหมือน สวนขั้นบันไดอะค่ะ ลงมาตรงนี้นะคะ นะ แล้วก็ตรงนี้ทำเป็นน้ำไหล มือน้ำก็แข็งเหมือนกันนะคะ นี่โชว์ ทุกที่อะค่ะ ตรงนี้ถ้าเกิดว่า เป็นต้นไม้หรืออะไรก็แล้วแต่ คือน้ำแข็งจะเกาะ คือติดลบองศา 3 องศานะคะ ดู การเล่นเฮาส์นะ นี่บ้านหลังนี้เปิด ขายนะคะ หน้าบ้านสวยมาก แต่ว่าเขา ตรงบันไดอะไรอะเขาสวยอยู่นะ แต่เขามีปัญหาเรื่องความชื้น ถ้าบ้านมีความชื้นอะค่อนข้างที่จะขายยาก นี่ นี่นะ สามีน้ำถ้าเกิดว่ามีตังค์นะ จ่ายบ้านหลังนี้หมดนะ แล้วก็ให้เขาเช่าหมดเนี้ยสามชั้น นะ แล้วก็ อาจจะมาสร้างตรงนี้ ที่ตรงนี้ก็เยอะเหมือนกันนะคะ เยอะเหมือนกัน ตรงนี้ที่น้ำทำนี่คือทำบาร์บีคิว <laughs> เดี๋ยวน้ำเอารองเท้ามาไว้ <laughs> บาร์บีคิวนะคะ โอ้ดู ลมมาแล้ว ใบไม้ หิมะ น้ำแข็งมันร่วง ตรงนี้คือน้ำทำเอง กันลูกร่วงอะค่ะ เพราะตรงนี้มันสูง อันนี้คือระเบียงบ้านของน้ำนะคะ ข้างหลังบ้านไม่ค่อยได้ใช้ แล้วก็มีเป็นชั้นๆอย่างนี้ค่ะ ที่น้ำทำ บ้านน้ำนะ